ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่นะครับ เป็นฝาครอบหัวน็อตสีแดงนะครับ ซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาท ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กับเจ้า Scoopy i คันสีแดงที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่า ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยครับ งบจำกัดไม่มีตังค์ซื้อน็อตนะนะ อืม ก็หนึ่งกล่องนะครับ ก็จะมีอยู่ สามสิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูว่ามันจะใส่ตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็เห็นมันถูกดีนะครับ ก็เลยลองดูเฉยๆครับ ลองดูใส่แล้วมันจะสวยหรือเปล่า ถ้าไม่สวยก็ถอดทิ้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นเบอร์สิบนะครับนะตรงนี้ อันไหนเบอร์สิบแล้วทีนี้ ลองอันนี้ เข้าได้ไหม โอเค นี่ โอเคครับ ข้างหน้าเราใส่ได้สามตัวนะครับ นี่ อันนี้เบอร์อะไรวะ อ่า ได้อีกหนึ่งตัว ข้างหน้าเราใส่ได้สี่ตัวนะครับ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ด้านหลังนะครับ ว่าจะใส่ได้กี่ตัว รถก็ลุยโคลนมา ยังไม่ได้ล้างเลย มา โอเค อืม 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 อันนี้น่าจะเป็นน็อตฝาแข็งนะ อันไหนใส่ได้ก็ใส่ใส่ไปนะ อันไหนใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ โอเค เดี๋ยวใส่เสร็จเรามาค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ใส่เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ดูเอา ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับการใส่ฝาครอบน็อตสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ลองไปซื้อหากันมาใส่ดูได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ เราจะมาอัปเกรดอุปกรณ์ชิ้นใดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหนูแดงคันนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ